แต่ปัจจุบันค่ะ chiropractic รับรองว่าช่วยคุณผู้ชมได้แน่นอนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะก็คืออย่าไปขับรถท่าเดิมๆไอ้ท่าที่ผิดๆเหล่านั้นเปลี่ยนซะเปลี่ยนกันซะตั้งแต่วันนี้นะคะ
อืม ครับ
จากที่เราแนะนำคุณผู้ชมไป
ครับตั้ง chiropractic เนี่ยตอนนี้ที่อย่างที่กำลังฮิตกันอยู่ในตอนนี้เลยนะมันเขามีเป็นเตียง
ค่ะ อืม
แล้วก็คุณหมอที่เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะมีการจัดกระดูกแล้วแต่อุปกรณ์ว่าใครจะใช้นะครับแต่ว่าที่ตอนนี้มีอยู่ที่เป็นแพร่หลายเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมไม่รู้กรุงเทพเยอะไหมแต่ตามต่างจังหวัดเงี้ยมีเยอะมากนะครับแล้วก็คนแก่เนี่ยไปจัดกระดูกกันเยอะมากเพราะว่า
อืม ค่ะ
คือเราใช้ชีวิตกันแบบผิดๆมาตลอดอ่ะด้วยสรีระด้วยท่าทางที่ผิดมาตลอดเนี่ยทำให้กระดูกมันคดไปเนี่ยเขาก็จะมีการเนี่ยไอ้
อืม ค่ะ
chiropractic เนี่ยก็คือมีการจัดกระดูกใหม่นะครับก็จะเป็นการช่วยเรื่องหลังของเราเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นี่ trick ง่ายๆเลยนะฮะเขาบอกว่าคุณลองเล่นเทนนิสดูบ้างเทนนิสเนี่ยเวลาตีไปมันจะเป็นการยืดเส้นยืดสายทั้งหมดของร่างกายของเราใช่หรือว่าเวลายืนเนี่ยเวลาเราจะเดินช้อปปิ้งอะไรเนี่ยพยายามพักตัวเอนตัวไปข้างหน้านิดนึงเพื่อเป็นการยืดเส้นข้างหลังตรงนี้นะครับผมนี่เป็น
อ๋อครบเลย อืม ค่ะ อืม ค่ะ
trick ง่ายๆเลยสำหรับเรื่องของคนที่กลัวที่จะเป็นโรคหมอนรองกระดูกเสื่อมนะจ๊ะ
อืมเอาเป็นว่านะคะนี่ก็คือ 3โรคแรกนะคะที่เราบอกคุณผู้ชมไปเดี๋ยวในช่วงหน้าค่ะเรามีอีก3โรคนะคะที่เป็นอันตรายไม่แพ้กันยังไงสักครู่เดียวค่ะ
ครับ อืม ครับ นี่นะครับที่เห็นอยู่ในมือของผมอันนี้นะฮะก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยในการนวดมือของคุณได้เหมือนกันอันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างเลยนะฮะ
ที่เมื่อกี้เราบอกไปนะคะในสำหรับในเรื่องของผังผืดที่ข้อมือเนี่ยหรือมือเนี่ยที่คุณจ๊อบแนะนำไปนี่ระหว่างเบรกแล้วก็ได้
นี่ ใช่ ครับ อืม
prop มานะคะขอขอบคุณผู้อุปการะคุณ
ได้มาแล้วนะฮะ
prop มานะคะ
คุณ <laughs> แม่ของเจ้าของช่องนั่นเองนะฮะคุณครับคุณแม่ครับ
ใช่แล้วค่ะวิ่งปลื้ดลงมานะคะเพราะอยากให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นนะคะ
<laughs> นี่ ของคุณเนยก็มีเหมือนกันเป็นแบบ
ของเนยเป็นแบบกลมๆค่ะคุณผู้ชมคะลองดูแล้วแบบกลมๆเนี่ยนะคะมันเป็นแม่เหล็กยึดติดกันค่ะซึ่งคุณแม่บอกว่าคุณแม่ไปซื้อที่เชียงใหม่มานะคะคุณผู้ชมลองดู
กลมๆ ครับ นะ ครับ
มา
วิธีการของมันง่ายมากเลยก็คือบีบมันนั่นเองนะฮะบีบไปเรื่อยๆคุณอยากจะลูบจะคลำจะคลึงมันยังไงก็ได้นะครับผม
มันบี้ได้มันหลุดจากกันได้ อืม ค่ะ
ก็คืออยู่ในกำมือเรานั่นเองเป็นการช่วยบริหารกล้ามเนื้อที่มือเราแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีด้วยนะครับผมนี่ง่ายมากๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ ถูกต้องระหว่างดูทีวีนะบางทีเราก็ทำอะไรอย่างนี้บางคนคิดว่าเนี่ยการซักผ้าการกวาดบ้านจะเป็นการออกกำลังกายมือแล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะมันไม่ได้ช่วยหรอกค่ะเพราะว่ามันเป็นการเกร็งนะคะซักผ้าก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกวาดบ้านแล้วก็จับไม้แล้วก็ดึงดึงดึงมันไม่ใช่เกี่ยวกับการออกกำลังกายต้องเป็นอย่างนี้ที่มันจะได้ทำให้รีแลกซ์ดีกว่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มีโอกาสเห็นสิ่งเหล่านี้ทั้งในมือเนยมือจ๊อบก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นลูกนิ่มๆนะคะอย่างที่บอกขยำเอาเป็นว่าอะไรก็ตามนะคะเอามาออกกำลังกายมือสักเล็กน้อยละกันเพราะว่ามันช่วยให้คุณห่างไกลจากโรคผังผืดได้เลยทีเดียว
ครับ อืม อืม อย่างนี้ดีกว่า ครับ ครับ ครับลูกบอลก็ได้อะไรก็ได้ ครับ ครับมาดูโรคต่อไปกันดีกว่านะฮะ
ค่ะ
โรคอันนี้เนี่ยก็ ไม่แพ้กันเลยทีเดียวคือจริงๆแล้วมันลามมาจากข้างล่างขึ้นข้างบนที่เราพูดกันไปเนี่ยโรคแต่ละอย่างเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
โรคต่อไป ก็คือ
กล้ามเนื้อคออักเสบนั่นเองค่ะตื่นเต้นนะก็คือ
<laughs> ผมจะหยุดทำไม ตื่นเต้นเด็
กล้ามเนื้อคออักเสบค่ะดูนะคะกล้ามเนื้อคออักเสบเนี่ยจริงๆแล้วนะคะเกิดขึ้นโดยเฉพาะกับคนที่ขับรถรวมถึงคนที่เล่นคอมพิวเตอร์ทีเดียวค่ะลักษณะอาการนะคะมันจะเริ่มแรกค่ะคุณจะปวดบริเวณไหล่ไม่ว่าคุณจะขับรถเพราะคุณเวลาจับพวงมาลัยคุณต้องเกร็งแล้วคุณจับเป็นเวลานานๆคุณต้องเกร็งคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันคุณยื่นมือไปคุณต้องเกร็งนะเพราะฉะนั้นโอกาสที่คนจะเกร็งบ่าไหล่เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกันเยอะมากสูงมากเลยทีเดียวพอคุณเริ่มเกร็งเกิดอะไรขึ้นกล้ามเนื้อเริ่มหดตัวพอหดตัวนะคะเส้นมันก็ดันไปที่คอคอคุณก็เกร็งไปด้วยพอระยะยาวค่ะเส้นทั้งหมดบริเวณหลังบ่าไหล่ตรงนี้นะคะมันจะยึดและตึงไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นพอมันตึงมันยึดมันเจ็บนานๆเข้ามันก็จะเกิดอาการอักเสบค่ะและที่แน่นอนนะคะอาการของคุณนอกจากจะอักเสบแล้วมันยังส่งผลไปที่บริเวณศีรษะจะทำให้เกิดอาการปวดหัวได้บางคนบอกว่าเนี่ยเป็นไมเกรนเพราะว่าต้องเจอนู่นเจอนี่กินนั่นทำนี่อุ้ยสารพัดสาเหตุนะคะจริงๆแล้วมันเกิดจากสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงนั่นก็คืออาการตึงเล็กๆน้อยๆที่บ่านั่นเอง
เหนื่อยต้องมี sound หน่อย นี่ อืม ครับ อือ เป๊ะเลยอ่ะ ครับ เยอะมาก ครับ อืม อืม นั่นน่ะสิจากที่บ่าขึ้นคอแล้วขึ้นไปที่หัวเราเลย
ขึ้นคอ ขึ้นศีรษะบางคนถึงขนาดอาเจียนเลยทีเดียวและการเหล่านี้พอเป็นนานๆซ้ำๆนะคะหรืออาการหนักขึ้นหนักขึ้นแล้วคุณทิ้งเอาไว้นะคะก็เกิดอาการอักเสบก็เลยเป็นที่มาของกล้ามเนื้อคออักเสบนั่นเอง
อืม ครับ อืมฉะนั้นนะฮะโรคทุกอย่างเนี่ยมันมีการเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันไปหมดนะครับคุณต้องลองดูดีๆใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
ครับ เขาบอกว่านี่เหมือนกันมีวิธีการรักษาเหมือนกันคุณเนยถ้าเกิดสมมุติเราเป็นโรคนี้แล้วเนี่ยง่ายๆที่สุดนะถ้าเกิดว่ามันเป็นแล้วไม่ไหวแล้วจริงๆนะฮะปวดมากไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ทานยาเขามียาเป็นยาคลายกล้ามเนื้อถ้าในกรณีที่ปวดจริงๆเนี่ยก็คือเราทานยาคลายกล้ามเนื้อไปก่อนเพื่อให้มันไม่ปวดเกร็งมากจนเกินไป
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็คือในกรณีคนที่เป็นมากๆเนี่ยเขาจะให้ใส่เฝือกอ่อน บล็อกคอไว้เลยมีนะครับผมถ้าไปตามร้านยาจริงก็จะมีขายเป็นเฝือกอ่อนที่คอใช่เพื่อที่คอเราจะไม่ต้องขยับเขยื้อนมาก
อืม ค่ะ มีฝึกอ๋อ เท่ดีนะเหมือนใส่เสื้อคอเต่าตลอดเวลาไง
เออเท่ๆ นะแล้วคอก็จะเชิดเชิด
เออแต่ทั้งนี้เนี่ยการกินยาคลายกล้ามเนื้อนะคะคุณผู้ชมก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเป็นยาที่กัดกระเพาะเพราะฉะนั้นก่อนที่คุณจะทานยาคลายกล้ามเนื้อเข้าไปเนี่ยคุณต้องทานอาหารก่อนให้เต็มท้องแล้วค่อยทานยาเข้าไปแล้วก็อย่าใช้บ่อยเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นยาที่กัดกระเพาะถึงขนาดทะเลาะกับกระทะเลาะกระเพาะ
เออ ครับ อืม ทะเลาะเลยเหรอ
ทะเลาะกันเลยกระเพาะทะลุ
<laughs> อืม อู้
ใช่ไหมมันเลยผวนกันเป็นนั่นเนี่ยกระเพาะทะลุเลยทีเดียว
นั่นแหละสิเดี๋ยวมัน ก็จะยุ่งกันไปใหญ่แล้วนะฮะทีนี้
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นคุณควรที่จะรักษาตั้งแต่การต้นเหตุคือการใช้ท่าทางที่ผิดวิธีหรือการใช้ท่าเดิมๆซ้ำๆเป็นเวลานานนะคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะทิปในการดูแลรักษาของคุณเองนะคะแน่นอนที่สุดค่ะนอนพักผ่อนให้เพียงพอเพราะการนอนจะเป็นการซ่อมแซมกล้ามเนื้อแล้วก็ส่วนต่างๆของร่างกายเส้นเอ็นได้ดีที่สุดนะคะแล้วเขาบอกว่าบริเวณเวลาที่คุณขับรถหรือว่า
อื ม
เวลาที่คุณเล่นคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะบริเวณนี้ค่ะมันจะตึงเพราะฉะนั้นให้บริหารบ่อยๆทุกครั้งที่รถติดหรือทุกครั้งที่คุณลงจากรถหรือทุกๆครั้งที่คุณเล่นคอมพิวเตอร์อาจจะเป็นทุกครึ่งชั่วโมงทุกชั่วโมงนึงนะคะลองหันคอซ้ายขวาหน้าหลังอ่ะ
ครับ ครับ นี่นี่นี่อ่ะ เมื่อวาน
ซ้ายขวาหน้าหลังเอาให้ครบ
ต้องบอกว่าเมื่อวานมีท่าที่อยู่ในรายการนะครับผมเดี๋ยวสาธิตให้ดูนิดหนึ่งสำหรับบางคนที่ไม่รู้
อ่า ค่ะ คุณจอสาธิตมาเลย
สมมุติที่คอเนี่ยก็คือให้เราเอนไปด้านหนึ่งแล้วก็
ค่ะ
ม้วนกลับมาอีกด้านหนึ่ง
อืม
ม้วนลงม้วนลงคุณ <laughs> ม้วนลง
อ๋อมันลงมันลงมันลง
ม้วนกลับมาม้วนกลับมานี่เองนะครับแค่นี้เองอีกทีหนึ่งเนี่ยก็เป็นการ
อ๋อ
ที่คอเราได้แล้วตรงนี้มันก็จะตึงนะนี่ง่ายเลยเห็นไหมล่ะ
เออ มันเป็นท่า basic ไงพอคุณเริ่มแรก
เบสิกมาก
คุณจะมีสุขภาพที่ดีหลังจากนั้นถ้าคุณอยากเป็นเลดี้กาก้าคุณก็แค่สะบัดให้แรงขึ้นแล้วสะบัดผมพร้อมกับยกมือแล้วทำแววตาเล็กน้อยคุณก็
สบายให้แรงขึ้น ถูกต้องแล้วพอคุณลืมตาขึ้นมารถคุณก็ชน
รถของคุณก็ชน
เพราะว่าคุณแรงเกินไปนะครับ
ไม่ได้อันนี้ก็คือต้องทำนุ่มนวลเพื่อการออกกำลังกายนะคะเพราะว่าถ้าคุณทำแรงสะบัดแบบนี้ค่ะแทนที่คุณจะได้ผลดีของการยืดกล้ามเนื้อมันจะกลายเป็นการทำลายกล้ามเนื้อเหมือนคนที่เต้นคนที่ตีกอล์ฟถ้าคุณหันคอแรงเกินไปผิดวิธีแน่นอนที่สุดความเจ็บปวดก็จะมา
ครับ ทำนุ่มนวล ใช่ อืม
หาคุณอีก
ใช่แล้วนะฮะต้องดูให้ดีแล้วกัน
ค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเวลาเราหันหน้าหันหลังนะคะจะหยิบของที่รถนะคะหรือว่าจะต้องแบบทำอะไรก็ตามที่มันเบนความสนใจเรานะคะต้องหันเพื่อนทักปุ๊บค่อยๆทุกอย่างทำค่อยๆนะคะช้าๆไว้จะดีที่สุดเพราะการที่คุณหันแรงร่างกายมันปรับตัวไม่ทัน
อืม หาของ อ่า ค่อยๆนะครับ อืม
ร่างกายมันตกใจสิ่งที่ตามมาคือความเจ็บปวดนั่นเองค่ะ
อีกหนึ่งโรคที่น่ากลัวนะครับ
ใช่แล้ว
มาดูโรคของผมดีกว่านะครับอันนี้ไม่ได้เชิงเป็นโรคเป็นอาการนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่เคยขับรถคุณต้องเป็นแน่ๆจริงๆบางอันเจ็บคอบางคนยังไม่เป็นใช่ไหม
อ่า อ่าคือ ค่ะ
ปวดหลังบางคนยังไม่ปวดแต่อันนี้ทุกคนเป็นแน่นอนนะครับ
อืม คืออะไรเอ่ย
หลับในหรือตาเมื่อยล้าโอ้โห
อ๋อ
ใครไม่เป็นใครไม่เป็นโทรมาเลย
เออบางคนหลับในอาจจะไม่เคย เออแต่อาจจะตาเมื่อยล้าอ่ะ
ใครไม่เคย มันต้องมีสิบางคนแบบเกิดอาการเมื่อยล้าเกิดอาการเขาเรียกว่าไงนะง่วงอันนี้ไม่ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นโจรสลัดสาวนะฮะ
อันนี้จนสลัดจนสลัดสุดเซ็กซี่เออปวดตา
ปวดตาอยู่หรือเปล่าแต่ก็ได้เหมือนกันนะฮะเขาบอกว่าคนที่เป็นอาการแบบนี้มันส่วนใหญ่เนี่ยเกิดมาจากเวลาเราขับรถไม่ใช่อาจจะเป็นกลางคืนไม่ใช่ว่าเวลาเราง่วงอย่างเดียวนะอย่างสมมุติว่าขับรถกลางคืนโอ้ง่วงจังเลยโอเคนะไม่เป็นเวลานอนคุณอาจจะง่วงแต่กลางวันคุณก็มีสิทธิ์ที่จะหลับในได้นะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า นอน ค่ะ อืม
คือเวลาเราขับรถไปเนี่ยยิ่งแดดแจ๋ๆมาเลยเนี่ยแล้วมันส่องเข้าหน้าเราเนี่ยเราก็ต้องหยีตาใช่ไหมพอเราหยีตาไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งมันก็จะเกิดอาการ
ค่ะ มันเกร็งกล้ามเนื้อ
เกร็งกล้ามเนื้อ
อืม
พอเราเริ่มเคลิ้มเคลิ้มปุ๊บนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอาการหลับในได้เหมือนกัน
ค่ะโอ้ยตาย
คือ พวกนี้เขาบอกมาเลยนะฮะว่ามันอาจจะเกิดอาการอ่อนล้าอ๋อเดี๋ยวก่อนมาแล้วมีสายเข้ามีสายเข้าครับผม
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
อิทธิพลครับ
คุณอิทธิพล
อ๋อคุณอิทธิพลโทรเข้ามาอีกรอบนึงอ่ะคุณอิทธิพลว่ายังไงคะ
ครับ ก็โทรมาเรื่องหลับในนี่แหละครับ
อ๋อโหพูดปุ๊บโทรปั๊บเลยนะฮะมาคุณอิทธิพลเคยไหมครับเคยหลับในไหม
ค่ะโอ้ อ๋อ
ก็มีแหละนั่งให้เขาขับอะครับ
อ๋อเป็นคนสบายนั่งให้เขาขับ
อ๋อเดี๋ยว คุณนั่งให้เขาขับแล้วคุณหลับมันก็ไม่ผิดหรอก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณอิทธิพล
ไม่แต่ว่าคนนั่งนี่สิมันมีนั่งอยู่สองคนใช่ไหมครับ
อ่ะ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าคนหนึ่งอ่ะเขาจะสับกันนั่ง
อ่ะ
ขับ
อ่า
คนหนึ่งก็นั่งหลับบ้างอีกคนหนึ่งนั่งแบบว่าหลับแต่ว่าเหมือนกับว่า นั่งง่วงหรือเปล่าไม่ทราบแบบว่านั่งขับ
อ่า